สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนบ่าวเต๋าเมืองมุกดาเด้อครับ มื้อนี้บ่าวเต๋าก็ลงมาหาปลาคือเก่าครับ แต่ว่าบ่ทันได้ไปพี่น้อง เห็นนะครับ เบิ่งบรรยากาศ ฝนตกห่ำพี่น้องเลย <laughs> เปียกมอดยอด มานั่งหลบฝนอยู่เที่ยงหน้าหน่อย <laughs> เที่ยงหน้าหน่อยค่อยนาง เอ้าไปลุ้นน้ำกันครับว่ามันสิถืกหรือบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะเห็นน้ำขึ้นแห้งครับช่วงนี้ ไปรอลุ้นปลารอบน้ำกันเลยครับ สามตัวพี่น้องเลย โอ้ย นักคัก ปลาสงหัวครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ นี่ก็สงหัวคือกันพี่น้องปลานางแดงอ๋อ ใส่งามๆพี่น้องเลย นะครับ เอามาหลุดลังนี่พี่น้องเลย ว่าสิมีปลาบ่ บ่เต้าก็อยากให้มันมีอยู่ <laughs> ปลายังได้บ่หลายเลยพี่น้อง รอบย่างสิเบิดแหละ ปลาบ่ค่อยถือครับ ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเลย เอาเก็บเล็กผสมหน่อยใส่กันครับ ใส่งามๆครับ เอาหลุดหลังต่อไปครับ เอามาหลุดลังนี่พี่น้องบ้านนี่ บ่ค่อยถือพี่น้องเลย หลังละตู หลังละตูสองตู แต่หาพอได้เล่ม <laughs> ปลานางครับตัวนี้ปลานางปลาเนื้ออ่อนปลาราคาเพิ่นกิโลละสามร้อยพุ่นเด้พี่น้องโตซ้ำนี่เลย <laughs> อ่ะดูหลังต่อไปครับ โอ้ โอ้หลุดออกนำ <laughs> หลอดออกไปนำพี่น้องเลย ออกห้อยขาด <laughs> ที่สองครับ ตัวที่สามพี่น้องเลย อ่ะลุ้นหลังต่อไปครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดถือปลากำพี่น้องเลยบาทนี่ <laughs> ปลากำหน่อยครับ พอได้ก้อยแล้วมื้อนี้ <laughs> เปลี่ยนจากปุ่นเป็นก้อยแล้วพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ใส่งานเติบได้พี่น้อง เกือบโลพุ่นละ อ่ะถือว่าโอเคอยู่ พอได้กินพี่น้องเลยหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ เอามาสรุปผลงานนำกันเนาะครับพี่น้องนี่แหละครับ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเลยพอได้กินครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเต๋านำเด้อครับเพื่อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวเต๋าทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ